รายงานผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายยันยง วงคำจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ การดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษานำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหาร เปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารการเปลี่ยนแปลงและพัฒนานวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่าย พัฒนาการเรียนรู้และจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นายยันยง วงคำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี ดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย เรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ RB Digital สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ทั่วโลกอันเนื่องมาจากผลกระทบรอบด้าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การเชื่อมโยงกันของกระแสสื่อสังคมออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันที่มีการพัฒนารุดหน้ารวมไปถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต และเทคโนโลยีด้านการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยระบบคุณภาพ RB Digital สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน 2. พัฒนาครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรีได้เต็มตามศักยภาพ สู่ความสำเร็จและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และ 3. สร้างภาคีเครือข่ายและสัมพันธภาพของโรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ได้ดำเนินการด้วยระบบคุณภาพ PDCA ดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันโดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก 2. ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 3. พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยระบบคุณภาพ RB Digital สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนประกอบด้วย ระบบรับส่งหนังสือราชการผ่านระบบ SMSS ระบบการสื่อสารเอกสารดิจิทัลในองค์กรผ่านระบบห้องทำงานรัตนบุรี RB Digital การจัดการชั้นเรียนผ่าน Google Classroom ข่าวสารและการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียนและเพจ Facebook และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Student Care ภายใต้รูปแบบ พ่อใหญ่โมเดล ผลลัพธ์ของการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย จากการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ RB Digital สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนรัตนบุรีประสบผลสำเร็จ และได้รับการประกาศเชิดชูเกียรติดังนี้ ระดับนานาชาติ 1. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการ Bio Circular Green Economic Model BCG Project Winner Southeast Asian STEM Fair and Exposition 20 ของกระทรวงศึกษาธิการและศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือศูนย์ SEAMEO STEM 1 2. นักเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจากประเทศไทย นำเสนอผลงานณกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ในงาน Youth Summit Transforming Education in Southeast Asia ซึ่งจัดขึ้นโดย SEAMEO Innotech ได้รับทุนสนับสนุนการเดินทางจาก SEAMEO STEM-ED และ 3. นักเรียนผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการแข่งขัน Crossword Game ชิงแชมป์เยาวชนโลก WESPA Youth Cup 2023 ของสมาคม Crossword Game AMAT คำคม และสุโดกุแห่งประเทศไทย ระดับชาติ 1. ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ เหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 2 ประจำปี 2562 2. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือ เนตรนารี ประเภทสามัญรุ่นใหญ่ ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 3. เครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนรัตนบุรี ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นองค์กรเครือข่ายผู้ปกครองดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย 4. นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 40 รายการ เหรียญเงิน 11 รายการ เหรียญทองแดง 6 รายการ และเข้าร่วม 2 รายการ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. นักเรียนได้รับรางวัลโล่เกียรติยศ คนดีศรีจังหวัดสุรินทร์ ระดับจังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2566 6. นักเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เยาวชนดีเด่น จังหวัดสุรินทร์ ประจำปี 2566 7. ครูได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข ปีที่ 11 เนื่องในวันครูโลก 2565 จากการส่งผลงาน การดำเนินโครงการโปรเจกต์ ครูเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด-19 8. ครูได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านวิชาการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และ 8 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ 4 การแข่งขันโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการคิดเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยกระบวนการโต้วาที ภายใต้แนวคิด เศรษฐกิจหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนโลก ประจำปี 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ